Third shot, I'm wounded, empty. I cry out, but no one's listening now. But I can't back
สวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางในการถอยเข้าบ้านนะครับใครที่ถอยเข้าบ้านไม่ได้นะครับใครที่ถอยเข้าบ้านแล้วครูดได้แผลมานะครับดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับในการฝึกขับรถนะครับผมคลิปนี้ไม่พูดยาวครับไปดูกันว่านักเรียนที่เรียนถอยเข้าบ้านคลิปนี้เขาทำยังไงไปดูกันเลยครับ
Turn around, I can't lose it all.
ถอยเข้าบ้านนะครับผมมือใหม่ครับโฉบเข้ามาครับ วิ่งตรงมากระจกมองข้างถึงเสาแล้วดึงออกขวาครับดึงให้หมดเลยครับ ดึงเข้ามาแล้วดูครับว่าเขาไปใกล้กำแพงหรือยัง นะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆครับ ถอยมาให้ท้ายจ่อปากทางนะดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับจ่อหรือยังถอยมาแล้วหมุนซ้ายหมดครับ ทำไมต้องหมุนซ้ายล่ะครับพี่ตั้มครับเพราะซองอยู่ฝั่งซ้ายครับหมุนให้หมดเลยนะ โค้งมารอขนานครับ รอขนานครับ ขนานหรือยังขนานแล้วเคิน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  แล้วถอยตรงๆ ฮะ ถอยตรงๆไปฟังเซ็นเซอร์ครับ ฟังเสียงเซ็นเซอร์ โอเค เรียบร้อย เดินหน้าออกมา วิธีเดินหน้าออกมานะครับก็คือวิ่งตรงๆมาเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมดูฝั่งขวาก่อนว่ามีรถมาไหมกระจกมองข้างเลยพุ่มไม้แล้วหมุนมา เดินหน้าตรงๆมาครับ กระจกมองข้างเลยพุ่มไม้แล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ หมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมด ฮะ โอเคแล้วขับตรงไปครับ
As I fall, I won't turn around. I can't lose it all, so I
เดินหน้าตรงมาครับผมนะครับดึงเข้าซ้ายนิดๆนะครับกระจกมองข้างถึงเสาแล้วดึงออกขวาเลยครับดึงหมุนให้หมด หมุนให้หมด แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นช่องว่างหรือยังเห็นแล้วคือล้อตรงถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆก่อนนะ ถอยมาท้ายถึงแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ โค้งมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆครับ เช็คว่าล้อเราตั้งตรงกับแนวรถหรือยังแนวถนนหรือยังถ้าได้แล้วหยุดรถครับเบรก หนึ่งรอบสองรอบแล้วถอยมาตรงๆ อ่ะปล่อยเบรกเบาๆให้รถไหลด้วยมันเป็นร่อง ปล่อยเบรกเบาๆรถไหลด้วยอ่ะฮะ แล้วเบรกเบาๆแล้วไหลด้วยคืนคืนอ่าฮะแล้วถอยตรงๆใช่ครับผมมันมีร่องนะตรงนี้มันมีร่องก็ต้องระวังด้วยนะครับฟังเซ็นเซอร์นะครับใกล้หรือยัง ถ้าใกล้แล้วก็หยุด สวยงามครับ ทีนี้นะครับนักเรียนทำได้แล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะครับโดยที่ผมไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวนะครับลองให้นักเรียนทำเองนะครับดูว่าจะทำได้ไหมนะ ปึ๊บเริ่มคล่องแล้วนะเนี่ย สวยครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนถอยเข้าซองกันครับถอยเข้าบ้านกันครับ ทีนี้เรามาดูถอยเข้าบ้านกันครับ มาครับผมอันนี้ผมไม่บอกเลยนะ ให้นักเรียนทำเองนะครับ รู้ว่าเริ่มคล่องแล้วให้นักเรียนทำเองนะครับ ดูครับ ปึ๊บ สุดยอดครับ เยี่ยมครับผม ลองมาดูซิโอเคไหม เป็นไง เรียบร้อยโอเค สภาพหน่อยเป็นไงบ้าง โอเคไหมเรียนครูตั้มทำได้แล้ว
ทำได้ค่ะ
ทำได้แล้วนะยอดเยี่ยมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของครูตั้มนะครับพานักเรียนถอยเข้าบ้านได้แล้วหลังจากที่พาไปวนหลายๆรอบอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถามนิดนึง ถ้าคะแนนเต็ม5ดาวให้ครูตั้มกี่ดาว
ให้5 ดาวเลยค่ะ
5 ดาวเลย
ใช่ค่ะ
ว้าวขอบคุณมากๆครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดไลค์อย่างเดียวก็พอ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ การถอยรถเข้าบ้านนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราวิ่งตรงมาอย่างในคลิปนี้นะครับมันเป็นทางซ้ายมือของเรานะครับเราต้องรู้ก่อนว่า ซองที่เราจะถอยเข้าประตูบ้านที่เราจะถอยเข้าอยู่ฝั่งไหนของเราครับผมนะครับเราต้องรู้ก่อนถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะงงพวงมาลัยนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยครับผมวิ่งตรงมาครับเราต้องดูก่อนว่าบ้านเรานะครับประตูทางเข้าที่เราจะถอยอยู่ทางฝั่งไหนนะครับ ดูให้ชัดเจนดูให้เคลียร์สวที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตั้งใจ ลำดับขั้นตอนให้ดีๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าประตูอยู่ทางไหนอย่างคลิปนี้ประตูอยู่ทางฝั่งซ้ายมือครับวิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมา วิ่งตรงมาอย่าเข้าไปใกล้อยู่กลางถนนปกติเลย ถ้าถนนมี2เลนก็อยู่เลนเราปกติ อาจจะถ้าถนนมันใหญ่หน่อยก็ดึงเข้าซ้ายนิดๆแต่ถ้าถนนแคบๆอย่างในซอยอย่างในคลิปนี้ไม่ต้องดึงเข้าครับวิ่งตรงๆมาปุ๊บให้นะครับให้กระจกมองข้างนะครับถึงเสา แล้วดึงออกขวาครับนะครับดึงออกขวาเรายังไม่ถอยนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับขับรถมาปุ๊บยังไม่แข็งเพิ่งเริ่ม วิ่งมาเอาชัวร์ๆดูกระจกมองข้างนะครับดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับให้ถึงเสาบ้านประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้นะให้ตัวกระจกมองข้างเนี่ยถึงเสาบ้านประมาณนี้อันนี้คือทางเข้าบ้านใช่ไหมสมมตินะสมมติอันนี้คือทางเข้าบ้านตรงนี้เป็นกำแพงเลยปึ๊บ ตรงนี้คือเสาบ้านนะครับอันนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นทางเข้าเสาฝั่งนี้เป็นเสาแรกนะครับให้ถึงเสาที่2นะครับถึงเสาที่2 พอถึงเสาที่2เราดูกระจกมองข้างปุ๊บพอถึงประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับก็คือมันจะมี2แบบ เพื่อนๆที่ขับรถคล่องแล้วกับเพื่อนๆที่ยังขับรถไม่คล่องถ้าใครยังไม่คล่องขับมาจอด ไหลมาช้าๆให้กระจกมองข้างถึงแล้วค่อยหมุนออกขวาแต่ถ้าเพื่อนๆคล่องแล้วแบบในคลิปปุ๊บ เอาคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆถึงคร่าวๆอาจจะก่อนถึงนิดๆหรืออาจจะเลยนิดๆไม่ต้องไปกังวลดึงออกขวาไปรถไหลช้าๆดึงออกไปฟืบนะครับดึงไปก่อนดึงก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนว่าด้านหลังมีรถมาไหมมีมอเตอร์ไซค์วิ่งตามมาไหมถ้ามันมีก็ดึงออกไปช้าๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับตรงไปปุ๊บค้างพวงมาลัยหมุนให้หมด <coughs> หมุนให้หมดเลยนะครับ ค้างพวงมาลัยไหลโค้งออกไปเลี้ยวขวาไปปุ๊บ ใกล้ประตูฝั่งนู้นใกล้กำแพงฝั่งนู้นนะครับใกล้แล้วชะลอครับ ชะลอหยุดนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่าตัวถังรถเรากับประตูบ้านมีช่องว่างไหมถ้ามีถอยมาตรงๆครับ ใส่เกียร์ถอยหลังคือรถตรงถอยมาตรงให้ท้ายรถเข้ามาจ่อ ปากทางเข้านะครับใกล้ๆ <coughs> ใกล้ๆทางเข้านะครับใกล้ๆทางเข้าแต่ท้ายรถยังไม่ได้เข้ามาในบ้านนะให้เข้ามา อยู่ตรงบริเวณปากทางประตูทางเข้าบ้านเนี่ยให้ใกล้ถึงแล้วหมุนให้หมดรถเคลื่อนที่ช้าๆครับ เราทำเก่งแล้วคล่องแล้วค่อยทำเร็วๆก็ได้แต่ตอนนี้เราเริ่มต้นทำช้าๆก่อนหมุนมาให้หมดครับหมุนมาให้หมดหมุนซ้ายมาให้หมดพี่ตั้มครับทำไมต้องหมุนซ้ายครับก็เพราะว่าประตูทางเข้าซองทางเข้าอยู่ทางฝั่งซ้ายของเรายังไงล่ะครับดังนั้นตอนถอยมาเราหมุนซ้ายหมดพี่ตั้มครับเมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งมากระจกมองข้างตรงเสาแล้วเราดึงออกขวาทำไมเราหมุนขวาล่ะครับเพราะว่าซองอยู่ฝั่งซ้าย จำไว้นะครับเรายังไม่ได้ถอยเรายังเดินหน้าอยู่ถ้าเราเดินหน้าเราออกขวาไปได้ครับแต่เมื่อไรที่เราถอยนะครับเมื่อไรที่เราถอยดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก่อนหมุนพวงมาลัยฝั่งซ้ายครับเพราะซองอยู่ทางฝั่งซ้ายจำเทคนิคนี้ให้ดีๆนะครับจะได้ไม่หลงพวงมาลัยนะครับผม หมุนซ้ายหมดโค้งมาครับโค้งมาฟืบดูฝั่งซ้ายว่าท้ายรถเราไปเบียดประตูบ้านฝั่งซ้ายไหมดูท้ายรถฝั่งขวาไปเบียดประตูบ้านไหมนะครับดูดีๆถ้าไม่มั่นใจหยุดรถ ใส่เกียร์พีลงไปดูข้างนอกเอาให้เคลียร์แล้วจำสถานการณ์ว่ามันห่างแค่ไหนห่างเยอะกลับมานั่งในรถแล้วดูสภาพแวดล้อมจำไว้ว่าแบบนี้มันห่างเยอะแต่ถ้ามันเบียดมันชิดกลับเข้ามานั่งในรถก็ดูว่ามันเบียดมันชิดแล้วก็จำสภาพแวดล้อมไม่ได้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็พอถอยโค้งเข้ามาปุ๊บพอรถตั้งตรงกับแนวประตูนะครับเราเห็นว่า เราเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับทางเข้าบ้านแล้ว คือรถตรงถอยมาตรงๆฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้านหลังถ้ามีกล้องมองหลังก็ดูว่าท้ายรถเราก็เข้าไปใกล้กำแพงเข้าไปใกล้ประตูบ้านเข้าไปใกล้รถที่จอดอยู่หรือเปล่าฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยไหลมาช้าๆฟังเสียงเซ็นเซอร์ไหลมาช้าๆฟังเสียงเซ็นเซอร์จนกว่ามันจะดังปี๊ดหรือปี๊ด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 ทีๆก็หยุดนะครับ หยุดรถปุ๊บ ใส่เกียร์พีดึงเบรกมือแล้วก็ลงไปดูผลงานตัวเองนะครับถ้ามันยังไม่ถูกใจ ทำใหม่ทำเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจับทางได้ แต่คลิปนี้เป็น guideline เป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ลองได้ดูว่ามันต้องทำประมาณนี้นะครับ ผมสอนนักเรียนประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่ใครที่ฝึกขับรถใครที่ถอยเข้าบ้านแล้วโดนพ่อว่าโดนแฟนบ่นนะครับ ถอยไม่ได้สักทีนะครับ ดูคลิปนี้เป็นทางค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันก็ได้ครับ อาจจะเจอคำบ่นของคนรอบข้าง อาจจะเจอคำว่าของคนรอบข้าง อาจจะเจอคำด่าของคนรอบข้าง เก็บมาเป็นแรงใจให้เราสู้ฮึดนะครับ แล้วเราตบหน้าเขาด้วย ความสำเร็จที่เราสามารถทำได้ครับ ลองมาเป็นแนวทางนะ คลิปนี้เป็นแนวทางให้เพื่อนลองทำดูนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับ อยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จอยเข้ามาครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ไม่มีความมั่นใจ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้ว กับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับ เยอะแยะเลย จอยเข้ามาครับ เข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไง เขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูป ทั้ง อัดวิดีโอมา เพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสน ใครที่ยังต้องการที่ปรึกษา ใครต้องการพูดคุย อยากสอบถาม จอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม พี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดกันได้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไป